สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะเมื่อนี้มาพบพอกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์คนอ้วนคนเก่าอีกเช่นเคยค่ะ พี่น้องเนาะเมื่อนี้ค่ะมา เรา มาได้ผลไม้ป่ามากินค่ะพี่น้องค่ะแต่ปลูกในบ้านเนาะพี่น้องเนาะเป็นผลไม้ป่านี่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นองุ่นป่าเด้อพี่น้องเด้อ มันก็มีหน่วยสุกแน่นะคะ ขนาดสุก ยังเปรี้ยวนะคะ ผลไม้ตัวนี้จะเป็นเอ่อ แบบ เปรี้ยวอมหวานเนาะพี่น้องเนาะแต่คันดิบน่ะส้มปี๊ดเลยพี่น้องคะบ่อยากเว้าถึงเลยพี่น้องเรื่องความส้มนะคะ แซ่บค่ะพี่น้องคะเป็นองุ่นป่าเป็นของหายากนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครมีนะคะ พี่น้องคะ แต่สาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ก็เอามากินจนได้นะพี่น้องเนาะ ก็มากินจนได้นะคะ มาพี่น้อง เดี๋ยว มาแกะ แกะมื้อนี้มื้อนี้สาวหมอลำศิริพรน้อยเฮ็ดพริกเกลือค่ะพี่น้องคะ ถ้าเป็นพริกเกลือเนาะ พอดี น้ำปลาแดกหมด มามามาเดี๋ยวเรามา แกะใส่จานก่อนพี่น้อง เนี่ย เลย หืม หน่วยสุกก็แซ่บค่ะพี่น้อง เปรี้ยวหวาน อืม ผันหน่วยดิบเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความเปรี้ยว สุดๆ เอาไม่ออก อืม น้ำลายแตก สุดยอด สุดยอดพี่น้องจ๋า สุดยอด นี่พี่น้องซ้ำนี่นี่ โอ้โหเว้ย สุดยอดของความเปรี้ยว ส้มแห้งอีหลี แต่ขันหน่วยเพิ่นสุกดีๆกันก็หวานค่ะพี่น้อง ขันหน่วยใดที่สุกดีๆอ่ะ ขันหน่วยใดใดกุ้งสุกกุ้งดีก็ยังมีความเปรี้ยวของเพิ่นอยู่นะ เพิ่นยังคงความมาตรการของความเปรี้ยวไว้อยู่เด้ เรื่องส้มนี่บ่ต้องเว้าถึง องุ่นป่าหรือบางที่เขาก็จะเรียกองุ่นไข่ปลานะคะ แล้วแล้วแต่หม่องเอิ้นค่ะพี่น้องลางหม่องก็เอิ้นองุ่นไข่ปลาเนาะพี่น้องเนาะ ลางหม่องเขาก็เอิ้นองุ่นป่า เอิ้นบ่คือกันนะคะ สาวหมอลำศิริพรน้อยเอิ้นทุกอย่าง อื้อหือ อ่า <laughs> โอ้ย มันสุกบ่แห้งพี่น้อง ส้ม คันคันเพิ่นยังอ่อนอยู่น่ะจะส้มแบบ แห้งเลยเด้พี่น้องคะ สิส้มแบบแห้งเลย ส้มสุดๆอ่ะ จนตาปิดอ่ะ เนาะ อื้อหือ โอ้ย ส่วง ผู้ใดง่วงนอนอยู่นี่ส่วงเลยค่ะพี่น้อง มา แกะเรียบร้อยแล้ว มาโรยพริกเกลือลงเลยจ้า นี่ค่ะพริกเกลือ โอ้ย คลุกพริกเกลือพี่น้อง ก็จะได้เฮ็ดแบบแห้งนั้น ปลาแดกหมด <laughs> น้ำปลาร้าหมดนะคะพี่น้องค่ะ ใช้แบบพริกเกลือ พริกเกลือก็อร่อยค่ะ อื้อหือ มาเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ โอ้ย ส้มพี่น้อง ส้มแม่อีหลี สุดยอด พี่น้องคะ อื้อหือ ส่วงได้ใจพี่น้อง โอ้ ส้มแฮงอีหลีค่ะ ขนาดหน่วย กึ่งสุกกึ่งดิบเลยค่ะพี่น้อง ยังคงความเปรี้ยวไว้เยอะมาก อืม ส้มแฮงพี่น้องคะ ถ้าบ้านพี่น้องพากันมีบ่เนาะองุ่นป่าองุ่นไข่ปลาเนาะ เนี่ยหน่วยดำๆมัน หน่วยดำๆแต่ก็ยังมีความเปรี้ยว อืม นี่หวาน อันนี้หวานอยู่ถือว่าเป็นว่าเพิ่นสุกแฮงแล้ว อ๋อพี่น้อง เทิงกินเทิงไห้ได้บัดนี้ โอ้ย ส้มแฮง เอาหน่วยหวานมาลองก่อน โอ้ยพี่น้อง ส้มแฮงอีหลีค่ะ โอ้ย ส่วงพี่น้องส่วง รอจนตาปิดพี่น้อง หาหน่วยหวานๆกินแกล้มก่อน หวานค่ะ คันว่ามันสุกแรงมันสิหวานพี่น้อง ถ้าลูกที่มันสุกมากค่ะ มันจะหวาน ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้เนาะมาเสนอในเมนู ยำองุ่นป่านะคะ พี่น้องคะยำใส่พริกเกลือเนาะพี่น้องเนาะกินกับพริกเกลือค่ะพี่น้องคะแซ่บๆสมๆซวงๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พร้อมด้วยกระดิ่งนะคะ กระดิ่งให้แตะเข้ามาทั้งหมดนำเด้อพี่น้องเด้อ มันจังสิได้พ้อกันเห็นกันค่ะพี่น้องค่ะมันจังสิได้เจอกันทุกๆคลิปเนาะพี่น้องเนาะ จะมียามมีโอกาสได้ลำก็สิลำสู่ฟังยาม มีโอกาสพาไปเที่ยวก็พาไปเที่ยวค่ะพี่น้องค่ะ สาวหมอลำศิริพรน่ะสิเฮ็ดในทุกรูปแบบเนาะก็ให้พี่น้องคอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะอยากว่า อยากได้แนวใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ค่ะก็ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าเด้อรักสาวหมอลำศิริพรน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ พี่น้องค่ะก็ให้ฮักแพงกันจับมือกันไปดนๆเด้อพี่น้องเด้อในสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ